GL Account Determination เป็นการผูกผังบัญชีนะคะแต่ละกระบวนการที่เกิดขึ้นบนระบบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระบวนการตั้งแต่จัดซื้อไปจนถึงบัญชีการเงินนะคะ ซึ่งระบบ SAP Business One เองนะคะเขาสามารถ set GL Account นะคะ by warehouse by item group หรือจะเป็นในส่วนของตัว Advanced ได้ ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราอยากจะผูก นะคะผังบัญชีนะคะเป็นรูปแบบ Advanced นะคะ ระบบนะคะก็ยังสามารถให้เรากำหนดในเรื่องของตัว GL Account Determination แบบ Advanced ได้นะคะ โดยระบบค่ะเขาจะมีการให้เรานะคะผูกผังบัญชีในแต่ละกระบวนการที่หน้า GL Account Determination ก่อนนะคะ ทุกกระบวนการเนี่ยจะต้องมีการผูกผังบัญชีไว้นะคะ ดังนั้นนะคะผู้ที่มีการบริหารงานทางด้านบัญชีเนี่ยจะต้องมาควบคุมในด้านนี้ด้วย เพื่อที่จะผูกบัญชีแต่ละกระบวนการให้ถูกต้อง และนำข้อมูลมาอธิบายผลการดำเนินงานต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของแท็บที่เป็นเซลล์นะคะ เป็นกระบวนการของทางฝั่งขาย ผูกขั้นตอนการทำงานทางฝั่งขายให้ครบถ้วนนะคะ อีกทั้งนะคะยังจะมีในเรื่องของการ set default ของพวก tag group นะคะที่เกิดขึ้นใน transaction ที่เป็นกระบวนการขายนะคะ ว่าในส่วนของ business process ของเรานะคะ tag group ของเรานะคะจะเป็น tag group อะไรนะคะ business process ของเรามีการถูกหักหน้าที่จ่ายหรือไม่ เราต้องเซตข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน เพื่อให้ระบบนะคะสามารถนำข้อมูลไปคำนวณค่าให้เราได้อย่างถูกต้องนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของกระบวนการทางฝั่งจัดซื้อนะคะ เราก็จะต้องผูกผังบัญชีที่เกี่ยวกับกระบวนการทางฝั่งซื้อนะคะ ผูกนะคะตัว tag group ให้ระบบ default tag group ตามกระบวนการของเรานะคะ ในส่วนของการสั่งซื้อเรามีการหักหน้าที่จ่ายหรือไม่ เราก็ต้องเซต withholding tax เอาไว้ด้วย เพื่อให้ระบบคำนวณค่าให้ถูกต้องนะคะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของการผูกผังบัญชีนะคะ ในส่วนของกระบวนการทางด้านรับด้านจ่ายนะคะ ในส่วนของโมดูลที่เป็น banking นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นการผูกผังบัญชีในส่วนของกระบวนการที่เป็น inventory นะคะ กระบวนการทางฝั่งคลังนะคะ ว่าเวลาเราเดิน process ในแต่ละกระบวนการนั้นเราจะผูกผังบัญชีอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดเรามีเป็นธุรกิจผลิตนะคะ เมื่อเรามีการนำ resource นะคะเข้าไปอยู่ในส่วนของ bill of material นะคะ เราจะต้องมาผูกผังบัญชีนะคะ ซึ่งระบบนะคะสามารถมี standard cost ได้ถึง 10 standard cost ด้วยกัน ดังนั้นเราจะต้องทราบว่าผังบัญชีไหนบ้างนะคะ ที่เรานำไปผูกนะคะ ในตัว resource ต่างๆ ในแต่ละ standard cost เราก็จะต้องมาผูกผังบัญชีให้ถูกต้อง เพื่อให้ระบบนะคะ มีการล้างค่าใช้จ่ายดังกล่าวออก เพื่อใส่ไปเป็นในส่วนของตัวต้นทุนของสินค้าในการผลิตล็อตนั้นๆได้ค่ะ ในเมื่อเรามีการเลือกในส่วนของตัว GL Advanced นะคะ ในหน้าของ GL Account Determination ค่ะ เขาก็จะมีในส่วนของการให้เรา set GL Advanced นะคะ ไว้ในหน้าจอเดียวกันได้เลย ระบบนะคะจะทำการจับการบันทึกบัญชีจากหน้า Advanced ให้เราก่อน หากหน้า Advanced ไม่มีเงื่อนไขนะคะ หรือการผูกผังบัญชีตามเงื่อนไขกระบวนการที่เราเดิน transaction ระบบจะมาจับจากหน้าจอที่เป็น GL Account Determination ในแต่ละแท็บนะคะ ในส่วนของตัว Advanced เองนะคะ เราจะต้องรู้ว่าในกระบวนการการทำงานของระบบเรานะคะ เรามีในเงื่อนไขนะคะ กระบวนการอะไรบ้างนะคะ เราสามารถมากำหนดนะคะ ในส่วนของการสร้างการผูกผังบัญชีในแต่ละกระบวนการ เป็นในส่วนของที่เป็น Item Group นะคะ ภายใต้ Item Group นะคะ แบ่งออกมาเป็น Item Code ก็ได้นะคะ ว่าในส่วนของ การที่เรากำหนดผังบัญชีในแต่ละเงื่อนไข เราจะผูกผังบัญชีแบบไหนนะคะ สามารถกำหนดเป็น warehouse code ก็ได้นะคะ แล้วก็มากำหนดว่าในแต่ละกระบวนการเราต้องการผูกผังบัญชีอย่างไรนะคะ แล้วตั้งแต่เวอร์ชันที่เป็น 9.3 ถึง 10.0 เขาก็มีการปรับนะคะในเรื่องของการ Set GL Advanced นะคะ Enhance ขึ้นมาเรื่อยๆ โดยมีในส่วนของ User Defined Field ต่างๆ หรือ Field ต่างๆ ให้มานะคะในการกรองเป็น Criteria ในการสร้างเงื่อนไขในการผูกผังบัญชีนะคะ ว่าเราจะมีการผูกผังบัญชีตามเงื่อนไขไหนได้อีกนะคะ ซึ่งจะมีในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ